หน้าแล้งอีสานบ้านเราเนาะ หลังไฟไหม้ป่าแล้วก็สิมีหน่อไม้ไฟเกิดขึ้น
เหนื่อยแล้ว โอ้ย
ออกไปหาเก็บหน่อไม้ไฟมาต้ม ต้มเอาแข้วฮีด อั่น กิน จ้ำกับพริก พริกตาด้านน่ะ แซ่บขนาดเดะแต่กี้น่ะ อันนี้ยายแกะ พี่สาวคนที่สองของแม่ป้านี่นะ เพิ่นไปนาโคกกับเหลน ก็เลยออกไปหาเก็บหน่อไม้มาต้ม มาต้ม
ตายตายแล้วโอ
ต้มกับแกงว่าซั้นว่า
้ย อุ้มก็บ่ไหวแล้วโอ้ย
ให้หลานถ่ายรูปให้ ดู ตาลุโตนหลาย
ได้นะ
หลังก็โก่ง เล็บตีนก็งองอโค้งโค้ง โอ้ย เฒ่าหลายปีนี้ยายเอ้ย ญ้อนบ่มีผู้หาเลี้ยง บ่มีผู้หาให้กินเนาะ ได้ดั้นด้นบุกไป
อืม
นาโคกไกลปานใดก็ไป ญ้อนบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้
โอ้ยตาย ตาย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 
ลุโตนเดะ
ปวดหลังไร อุ้มก็จะไม่ไหวแล้วอยากกิน อยากหน่อไม้ไฟ
ไหนล่ะได้หลายเติบอยู่เดะนั่น นะได้แกงหนึ่งพู้นเดะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปอกเปลือกออกแล้วก็เอาอ่อนอ่อนอ่อน
อืม อยากหน่อไม้ไฟเว้ย
แล้วก็ ตำเพราะ
อ่ะ
ให้มันแตกสี่แตกห้านี่นะ
อ่ะ อ่ะ งามจังเลย
ว่ะ
ดอนนี้
เว้าไทยญ้อนว่าเหลนนั่น ฟังลาวบ่ค่อยเข้าใจ เหลนเพิ่นเกิดอยู่เมืองระยอง
ดอนนี้
เพิ่นเลยฟังลาวบ่ค่อยเข้าใจ
ตอน
ก็เลยเว้าไทยกับเหลน <laughs> ไทยปนลาวไป พู้นน่ะ เบิ่งแอวดู จงโจ๊ะจงโจ๊ะ
โอ้ยป้าเปียเปียเปีย
รถไถมาหยังน้อน่ะ สงสัยปลูกมันอีกแหละ
แดง เออ
โอ้ หน่อใหญ่เติบเดะล่ะ
นี่นี่
อืม ตาลุโตน แต่กี้
อืม
อีพ่ออีแม่พาหากินจั่งซี้จำได้ แม่ป้าแต่น้อยน้อยก็ไปเก็บคือกัน เดี๋ยวนี้บ่ได้กลับบ้านโดนแล้ว อยากเดะ ตำพอแตกนี่นะ แกงใส่ย่านางซด โอ้ย ร้อน ร้อนร้อนจักหน่อย แซ่บขนาดเดะ ใส่บักอีหลอกนำ บักอีตูบหมกก็มีหน้านี้นะ
หน่อใหญ่จังเลย อืมนี่ไงนี่ไง
ฝนตกใหม่
นี่
มันกำลังแตกขึ้น
โอ๊ยตายกูล้ม
เขาเอิ้นหน่อเพ็ก
โอ้ยอยากกินต้มหน่อไม้ไฟ
ไอ้เขาเอิ้นต้นเพ็กนะ
จ้ะเก็บไปต้มก
แต่ว่าเอิ้นรวมรวมก็คือหน่อไม้ไฟ
ิน ข้าวบ่มีกับข้าวก็เอาอันนี้เราไปกินกับพริกตาดาน
คือมันเกิดหลังจากไฟไหม้แล้วนะ มีเหลืออยู่แต่นาป้านี่ล่ะ เพราะว่านาป้ามัน
เก็บช่วยยาย
ชาวนาบ่ถึงบ่แปน
อืม
ญ้อนบ่มี
เก็บช่วยยาย
ผู้ช่วยเฮ็ดนะ มีแต่ผู้หญิงเฒ่าเฒ่านำกันเฮ็ดบ่ถึงมันก็เหลือเป็นป่าอยู่เป็นดอนดอนหนึ่ง
เออ